สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อุดรพารวยนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ มาให้แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แนวทางเลขท้าย 2 ตัวนะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ ส่วนท่านที่ เข้ามาติดตามแล้วครับก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ กดแชร์ให้กับอุดรพารวยนะครับ เพื่อเป็นสะพานบุญนะครับ เพื่อเป็นสะพานบุญให้กับสมาชิกเรานะครับ สวัสดีครับ คุณ เชอรี่ครับ อยู่ที่จังหวัดไหนนะครับ คุณเชอรี่ สำหรับแนวทางนะครับ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลของอุดรพารวยนะครับ ได้รวบรวมข้อมูลนะครับ การออกย้อนหลังไป 30 ปีนะครับ 30 ปี แล้วมาหาความน่าจะเป็นทางคณิตศาสตร์นะครับ ว่าตัวเลขตัวไหน ที่ มีการออกมากนะครับ แล้วก็เรียง ตาม คะแนนนะครับ รวบรวมคะแนนแล้วว่าออกมากแล้วก็เรียงไว้ลำดับต้นๆนะครับ แล้วก็ คะแนน ต่อกันลงมาก็เรียงต่อกันไปนะครับ เรียงต่อกันไปนะครับ ภาพและเสียงชัดเจนไหมครับคุณเชอรี่ ภาพและเสียงชัดเจนไหมครับ ถ้า มีผลการรับชมและรับฟังเป็นยังไงนะครับ ก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์สวัสดีติดตามตลอดแต่ไม่ได้เสียหัวจากคนขอนแก่นแต่มาใช้ชีวิตต่างแดนต่างประเทศสวิต ขอแนวทางบ้างครับขอบพระคุณมากครับคุณประภัยนะครับอยู่ที่สวิตนะครับสวิต เป็น FC อยู่ต่างประเทศนะครับ เป็น FC ที่อยู่ต่างประเทศครับก็ ขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามชมอุดรพารวยนะครับอุดรพารวยนะครับ ก็เตรียมสมุดเตรียมปากกานะครับสมาชิกที่เข้ามาแล้วก็เตรียมสมุดเตรียมปากกาเลยนะครับ วันนี้จะให้แนวทางเลขท้าย2ตัวนะครับแนวทางเลขท้าย2ตัวนะครับ แนวทางเลขท้าย2ตัวนะครับ เลขท้าย2ตัว งวดวันที่2นะครับ2 2 2 พฤษภาคมนะครับ64นะครับ64เป็นวันอาทิตย์นะครับออกวันอาทิตย์นะครับงวดนี้นะครับ วันอาทิตย์นะครับ แนวทางเลขท้าย2ตัวนะครับขอบพระคุณมากครับคุณเชอรี่ แจ้ง ผลการรับฟังนะครับแจ้งผลการรับฟังมานะครับ สำหรับเลขท้าย2ตัวนะครับเลขท้าย2ตัว ก็จะมี อยู่29ชุดนะครับ29ชุดนะครับ29ชุด29ชุดนะครับ พารวยนะครับ29ชุดพารวย29ชุดพารวยนะครับ อันดับหนึ่งนะครับอันดับหนึ่งออกมากที่สุดนะครับออกมากที่สุดนะครับอันดับหนึ่งนะครับ 02ครับ02 35 25ครับ45 58นะครับนี่คือ5อันดับแรกนะครับ5อันดับแรกนะครับ02 35 25 45 58ครับ5อันดับแรกนะครับออกมากที่สุดคือ02นะครับงวดนี้นะครับต่อไปนะครับอันดับที่6ถึงอันดับที่10นะครับก็มี69ครับ69 92 36 56 79ครับ79ครับ ก็มี69นะครับ69 92 36 56 79ครับนี่คือ อันดับ6ถึงอันดับ10นะครับอันดับ6ถึงอันดับ10นะครับต่อไปนะครับอันดับที่11ถึงอันดับที่15นะครับ11ถึง15ก็มี26 05 49 91 12ครับ12ครับนี่คือ อันดับที่11ถึงอันดับที่15นะครับต่อไปอันดับที่16นะครับ16ก็มี3 4 8 9 6 8 7 1 8 1ครับนี่คือ20อันดับแรกนะครับต่อไปอันดับที่21นะครับ2 7 0 1 4 6 6 0 3 8ครับนี่คือ25อันดับต่อไปนะครับอันดับต่อไปนะครับ8 8 9 9 0 3 1 1ครับครบแล้วครับ29ชุดนะครับ29ชุดตัวเลขนะครับ29ชุดตัวเลขนะครับครบแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่จดไม่ทันนะครับจะเรียงให้แถวละ5ชุดตัวเลขนะครับแถวละ5ชุดตัวเลขนะครับ แถวละ5ชุดตัวเลขนะครับ5อันดับแรกนะครับต่อไปนะครับต่อไปอันดับต่อไปนะครับ เรียงใหม่เรียง นี่คืออันดับ 1 ถึงอันดับ 10 นะครับ อันดับ 1 ถึงอันดับ 10 ต่อไปครับ ทบทวนให้อีกครั้งนะครับสำหรับท่านที่จดไม่ทันนะครับ ครับนี่คือ 15 อันดับครับ 15 อันดับ ต่อไปครับ นี่คือ 20 อันดับ 20 อันดับที่ออก มากและออกน้อยนะครับเรียงตามลำดับนะครับเรียงตามลำดับ ครับ ก็ครบ 29 ชุดตัวเลขนะครับ 29 ชุดตัวเลขนะครับ 29 ชุดตัวเลขสำหรับเลขท้าย 2 ตัวนะครับแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับงวดวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับ ให้แนวทางสำหรับสมาชิกที่ชื่นชอบนะครับในการ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับให้เป็นแนวทางนะครับแนวทาง ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ครบ 29 ชุดนะครับ 29 ชุดตัวเลขนะครับ 29 ชุดตัวเลขนะครับ เป็นยังไงบ้างคุณ ประภัยคุณเชอรี่ครับเป็นยังไงชื่นชอบตัวเลขตัวไหนครับ คอมเมนต์มานะครับชื่นชอบตัวเลขตัวไหนนะครับ 29 ชุดนะครับวันนี้ให้ เลขท้าย2ตัวก็29 ชุดนะครับ ส่วน เลขท้ายหลัก10หลักหน่วยรางวัลที่1ก็29 ชุดนะครับมีตัวเลข อย่างละ29 ชุดตัวเลขนะครับก็ให้สมาชิกเราลองพิจารณาดูนะครับ การลงทุนก็มีความเสี่ยงนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ให้ลงทุนพอประมาณนะครับ ลงทุนพอประมาณนะครับแล้วก็ให้ครอบคลุมนะครับ ตาม สภาพ เศรษฐกิจของแต่ละคนนะครับ เราก็ลุ้นกันเผื่อถูกโชคดีถูกรางวัลที่1นะครับ ถูกรางวัลที่1แต่ก็อย่าลืมทำบุญนะครับทำบุญสั่งสมบารมีนะครับท่านใดต้องการบูชาเหรียญหลวงปู่ไม้นะครับ ซึ่ง หลวงปู่ได้มาปลุกเสกให้ที่ อุดรนะครับเมื่อพ.ศ. 2556 นะครับ ก็ผ่านมาแล้วครับ8 ปีแล้วครับ8 ปีแล้วนะครับ เหรียญก็น่าเก็บไว้บูชานะครับท่านใดอยากได้ก็ติดต่อมาที่ไลน์นะครับติดต่อมาที่ไลน์นะครับนะ ติดต่อมาที่ไลน์ อยากเรียนถามเลขเด่นบ้างค่ะ เด่นก็ชุด02นะครับ02 02นะครับเด่นที่0เด่นที่0นะครับ เด่นที่0นะครับเด่นที่เลข0รองที่เลข9และ1 3และ7ครับให้ เลขรองไว้4ชุดนะครับ4ชุด เด่นที่เลข0นะครับเด่นที่เลข0ครับก็ให้เป็นแนวทางนะครับให้เป็นแนวทาง ก็หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับ0220นะครับ เผื่อโชคดีถูก เลขท้าย2ตัวนะครับเลขท้าย2ตัวนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับสมาชิกที่เข้ามาติดตามชมอุดรพารวยนะครับ วันนี้ให้แนวทางเลขท้าย2ตัวนะครับ29ชุด29ชุดตัวเลขนะครับ29ชุดตัวเลขนะครับ ก็ลองไป พิจารณาดูนะครับว่าชื่นชอบไหมนะครับชื่นชอบก็ลงทุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แต่ก็การลงทุนก็มีความเสี่ยงนะครับมีความเสี่ยงนะครับเพราะ ข้อมูลที่รวบรวมก็เป็นข้อมูลที่เคยออกมาแล้ว30ปีย้อนหลังนะครับเรียงจาก ออกมากนะครับออกมากครั้งนะครับออกมากครั้งเราก็อยู่อันดับต้นๆนะครับ อันดับต้นวันของเลขท้ายงวดนี้ก็คือ02นะครับ02รองลงไปก็คือ35นะครับ35 25 45 58นะครับ ก็เด่นเลข5นะครับเด่นเลข5นะครับเด่นเลข5ถ้าดูตามความการออกมากนะครับ ส่วน อันดับที่ 6 ถึงอันดับที่ 10 นั้นเด่นที่ 6 กับ 9 นะครับ เด่นที่ 6 กับ 9 นะครับ เด่นที่ 6 กับ 9 นะครับ ภาพรวม ก็เด่นที่ ตามสูตรนะครับ ตามสูตรก็เด่นที่ 0 นะครับ เด่นที่ 0 นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ชื่นชอบก็นำไปลงทุนนะครับนำไปลงทุนนะครับ ให้เป็นแนวทางเลขท้าย 2 ตัวนะครับ แนวทางเลขท้าย 2 ตัวนะครับ เลขท้าย 2 ตัว แนวทางเลขท้าย 2 ตัวงวดวันที่ 2 นะครับ 2 พฤษภาคมนะครับ 64 นะครับ 64 ก็วันอาทิตย์ก็มีโอกาสนะครับ มีโอกาสเบิ้ลนะครับ มีโอกาสเบิ้ล มีโอกาสเบิ้ลนะครับ เบิ้ลก็11นะครับ11นะครับ มีโอกาสเบิ้ลก็11 88นะครับ11สูงสุดนะครับ ถ้าเบิ้ลนะครับ ถ้าออกเบิ้ลก็จะออก11นะครับ11ก็น่าจะซื้อสลากกินแบ่งติดไว้ครับ02กับ11นะครับ02กับ11ครับวันนี้ก็ให้แนวทางเลขท้าย2ตัวนะครับแนวทางเลขท้าย2ตัว พรุ่งนี้จะมาให้แนวทางของ สูตรเศรษฐีนะครับพรุ่งนี้อย่าลืมเข้ามาติดตามชมนะครับพรุ่งนี้นะครับให้แนวทาง สูตรเศรษฐีนะครับ พรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะ พบกันเพียงแค่นี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามชมนะครับขอให้ นอนหลับฝันดีนะครับเฮงๆรวยๆในงวดวันที่2พฤษภาคมนี้นะครับพบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็คงจะล่ำลากันเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ